สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จอมขวัญจะมาทำไอ้นี่ค่ะ หน่อไม้นะคะ หน่อไม้ดองนะ เขาเรียกว่าลาบ แต่บางคนก็เรียกว่ายำ เพื่อนคนศรีสะเกษทำให้กินนะ อร่อยมากนะคะ แต่หน่อไม้เนี่ยเราเอาไปลวกน้ำร้อนก่อนนะคะ ลวกน้ำร้อน ต้มน้ำร้อนก่อนนะ ให้ ให้มันแบบล้างกลิ่นมันออกนิดนึงนะคะ ตอนนี้อันนี้ต้มแล้วนะคะ จอมขวัญต้มแล้วนะ แล้วก็จะเตรียมเครื่องนะคะ ก็จะมีนี่เลยเครื่องของมันนะคะ ก็จะมี พวก ใบสะระแหน่ หอมนะคะ แล้วก็ผักชี หอมแดง มะนาว พริกป่นนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้า ตัวนี้วันนี้นะคะ จอมขวัญขอ วันนี้ขอใช้เป็นน้ำปลาร้าแม่เหรียญ เพราะว่ามีหลายคนบอกว่ามันอร่อย แต่ว่ายังไม่เคยลองกินนะคะ เดี๋ยวจะขอใส่น้ำตาลไปนิดนึงนะคะ เป็นคนกินหวานนิดเดียว แล้วก็พริกป่น ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็มีข้าวคั่ว อันนี้ข้าวคั่วเราคั่วไว้นะคะ แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ข้าวคั่ว อันนี้เอาสูตรที่แบบตามเราชอบนะคะ ก็เหมือนทำลาบเนาะ แต่เพียงแต่ว่า เครื่องลาบปกติเลย แต่ว่าเราใส่อันนี้ไป เราใส่เพิ่มไปคือน้ำปลาร้าเนาะ น้ำปลาร้า แต่ยังไม่ใส่น้ำปลานะคะ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าน้ำปลาร้ามันจะเค็มไหม เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ลองชิมดู ใส่น้ำปลาร้าไปนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เยอะเหมือนกันนะดูจากหน่อไม้ เสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงไปเลยนะจ๊ะ เครื่องที่เราหั่นไว้เนาะ แล้วเดี๋ยวบีบมะนาวลงไป ทีนี้เราก็ชิมรส นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่คนหน่อยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะ อือหือ หอมเลยล่ะ หอมข้าวคั่ว เพราะข้าวคั่วเราคั่วเอง พริกป่นเราก็คั่วเองนะคะ ทำไว้กินเองมันดีอย่าง เพราะว่าเรารู้ว่ามัน เราใส่อะไรลงไปบ้าง ความสะอาดนะคะ หมายถึงว่าเราล้างพริกก่อนนะคะ ตากพริกให้แห้งเลยนะ แล้วเราไปคั่วแล้วมันจะหอม ข้าวคั่วเราก็คั่วเอง โอ้โห กลิ่นหอมมาก แล้วก็ได้ ได้มะนาวสดๆแบบนี้นะ โอ้โห แบบ นะคะ แบบ กลิ่นดีมากเลยมะนาว หอมมาก มะนาว ถ้าเป็นมะนาวสีเขียวๆแบบนี้มันจะแพงกว่ามะนาวลูกเหลืองนะคะ เพราะอยู่ต่างประเทศมันจะมีแต่มะนาวลูกใหญ่ๆแบบนี้นะคะ นะคะ นะคะ บางคนเขาก็ให้มา บางทีเราก็ซื้อ แล้วแต่จังหวะ แต่ถ้าเป็นมะนาวแบบนี้เราต้องซื้อเองนะ สีสีเขียว โอ โอเคนะคะ เสร็จแล้วนะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะ ขอบอกนะคะว่าหอมมากเลย เสร็จแล้วเราก็ใส่ ตัวผักกาดดองตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนาะ ขวดแบบไหนก็ได้ค่ะ แต่ว่าที่นี่มีแบบนี้ของเมืองไทยมาส่งขายไม่แพงด้วยนะ ขวดนึงก็ประมาณ ห้าสิบกว่าบาท ถามว่าแพงไหม <laughs> มันแพงนะ แต่ว่ามันบินมาเนาะ มันก็เลยแพงนิดนึง แล้วก็ อันนี้เป็นที่เราลวกแล้วนะ อุ้ยตายลืมอย่างหนึ่งนะคะ ทูน่า อันนี้เราลวกแล้วนะคะ แป๊บหนึ่งนะ ขอดูทูน่าก่อน ขาดไม่ได้เลยนะคะ ทูน่านะ อันนี้จอมขวัญซื้อมาเป็นกระป๋องนะคะ แล้วก็แบ่งใส่ถุงนะคะ แช่ช่องฟรีซไว้ ก็คือเวลาจะกินเราก็สามารถแบ่งได้นะคะ เรากินปริมาณไม่เยอะนะคะ จอมขวัญเป็นคนกินอาหาร <laughs> ไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เป็นคนกินเนื้อสัตว์น้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่ไปเลยนะคะ ทูน่า ใส่ปริมาณที่เราชอบนะคะ อันนี้เดี๋ยวได้กินอีกมื้อหนึ่งเดี๋ยวจะทำน้ำพริกนะคะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ คนไปคนมานะคะให้เข้ากัน ให้มันถึงเครื่องว่างั้นเถอะ อันนี้มันเหมาะสำหรับกินกับข้าวเหนียวนะจ๊ะ เห็นไหมสีสันนะคะ ไฟอาจจะไม่สว่างนะคะ อันนี้คือคือลองกินกับข้าวสวยแล้วค่ะ มันไม่เข้ากันเหมือนกับข้าวเหนียว เพราะตอนกินครั้งแรกที่เพื่อนมาให้นะ ก็กินกับข้าวเหนียว อร่อยมากนะ พอดีจอมขวัญนึ่งข้าวเหนียวไว้แล้วนะคะ อืมสีของข้าวคั่วนะจ๊ะ สีของข้าวคั่วนะคะ สวยมากนะคะ สดมากนะ ขอชิมนะคะ แป๊บหนึ่ง ขอชิมดูว่าเป็นยังไงคลุกเคล้าเข้ากันแล้วอืม อร่อยมาก อืม คือมันหอมค่ะ หอมเครื่องสมุนไพรนะคะ หอมเครื่องสมุนไพรพวกสะระแหน่ หอมแดงนะคะ แล้วก็ตะไคร้ เอ่อ สะระแหน่หอมแดง ต้นหอมผักชีนะคะ โหย น่ากินมากนะคะ แล้วก็มีน้ำปลาร้านิดนึง คือทำเหมือนเครื่องยำทุกอย่างเลยนะคะ เพียงแต่เราใส่ทำเหมือนเครื่องลาบทุกอย่างขอโทษ เพียงแต่ว่าเราใส่น้ำปลาร้าไป แม่แม่ตกน้ำ โอเค เดี๋ยวเราจะมาจ้ำกับข้าวเหนียวนะจ๊ะ จุ่มกับข้าวเหนียวนะ อืมขออนุญาตทานข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวหาผักสดแก้มเดี๋ยวหาผักสดแก้มนะคะ นี่เป็นผักกาดขาวนะคะ ผักอะไรก็ได้ที่ค่ะที่เราชอบนะ เอามาแก้มกันนะ เอามากินด้วยกันนะคะ ก็อร่อยหอมดี บ๊ายบายนะคะ ขอให้มีความสุขลองทำทานดูนะคะ กับครอบครัวเนาะ แล้วก็เพื่อนๆมาบ้านอาจจะอร่อยและชอบ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ